บทความการวิเคราะห์นะครับว่าถึงเวลาแล้วที่เมืองไทยควรจะย้ายเมืองหลวงหรือยังนะครับ ในอดีตมีหลายๆประเทศเลือกย้ายเมืองหลวงเนื่องด้วยเหตุผลต่างกัน ทั้งเหตุผลทางด้านการเมืองการปกครองรวมถึงเหตุผลด้านความมั่นคงเช่นพม่าก็ย้ายไปยังกรุงเนปิดอร์ อินโดนีเซียก็ย้ายจากกาตาร์นะครับไปที่เกาะเบอร์เนียว การย้ายเมืองหลวงเป็นการตอบสนองวัตถุประสงค์ของนโยบายยุทธศาสตร์การสร้างชาติรูปแบบหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าผู้นำประเทศมองเห็นว่าจะได้อะไรจากการย้ายเมืองที่เป็นศูนย์กลางการปกครองนั้นๆ ซึ่งนับว่าเป็นการลงทุนที่ใช้ต้นทุนสูงในการสร้างพื้นที่ใหม่และก็ทำลายสิ่งแวดล้อม ขอย้ำว่าลงทุนสูงมากๆ ประเทศไทยเราเองนะครับเกือบย้ายเมืองหลวงครั้งหนึ่งนะครับไปที่เพชรบูรณ์ตามนโยบายของจอมพลป.พิบูลสงคราม จุดประสงค์ในการย้ายเมืองหลวงครั้งนั้นทำเพราะสงครามโลกเป็นการย้ายหน่วยงานราชการและก็กำลังทหารส่วนหนึ่งออกไปเพื่อรับศึก หากญี่ปุ่นเปลี่ยนใจคิดยึดประเทศไทยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพชรบูรณ์ในสมัยนั้นกันดารและก็แห้งแล้ง อีกทั้งยังชุกชุมด้วยไข้ป่า มีการบันทึกไว้ว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติการครั้งนั้นมากมาย และเมื่อท่านจอมพลหมดอำนาจลง โครงการนี้นะครับก็ล้มเลิกไป แต่ปัจจุบันกรุงเทพมหานครก็เริ่มอิ่มตัวในหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินทรุดทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เมื่อบวกกับน้ำเหนือจะทำให้เป็นเมืองใต้บาดาล การจราจรที่ติดขัดจำนวนผู้คนที่มากเกินรองรับได้ทำให้แนวคิดเรื่องการย้ายเมืองหลวงถูกนำมาเสนออีกครั้ง สองชื่อแรกที่ได้ยินแว่วๆนะครับก็คือโคราช นครราชสีมานั่นเอง หรือไม่ก็นครนายก เพราะอยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วม แต่ข้อเสียก็คือเมืองหลวงควรอยู่ติดทะเลหรือแม่น้ำเพื่อสะดวกในการขนถ่ายสินค้า หากอยู่ไกลออกไปจะเสียหาย หากจะย้ายแค่ศูนย์ราชการก็ทำได้ แต่ความเจริญจะไม่ตามมาเลย มีตัวอย่างจากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ภายใน 30 ปีนี้จะต้องทำอะไรสักอย่างไม่อย่างนั้นนะครับ กรุงเทพมหานครอยู่ไม่ได้แน่ๆนะครับ